Drop it.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เซลล์พี่เล็กนะครับ จากเต็นท์ Ae Autocar นะครับ วันนี้มาปล่อยรถกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามลูกค้ากันนะครับ
Okay.
ว่าซื้อรถกับทางเต็นท์เราเป็นยังไงซื้อง่ายไหมเอกสารยุ่งยากไหม เนาะเดี๋ยววันนี้มาถามลูกค้าเนาะเป็นไงพี่วันนี้ซื้อรถกับทางเต็นท์เรา เอกสารยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะ
บัตรประชาชนใบเดียวครับ
บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวก็ซื้อรถกับทางเราได้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
นี้รับเหมาก่อสร้างครับ
รับเหมาก่อสร้างนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวครับ ลูกค้าการันตีนะครับ แล้ววันนี้ซื้อรถไม่มีดาวน์เนาะ
ดาว 0 บาทครับ
ฟรี ดาวน์0 บาทนะครับ วันนี้ซื้อรถกับทางเต็นท์เรามีโปรโมชั่นดาวน์0 บาทนะครับ แล้วเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ออกได้ทุกอาชีพตรวจสอบได้จริงนะครับ ได้เป็นเจ้าของรถทุกคนแน่นอนครับโอเคครับขอบคุณ
Okay. นะครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.